เป็นดาราด้วยเหรอ
เรียกได้ว่าเคยแสดงหนังดีกว่าครับ เรื่อง 4 King ภาค1ครับ แล้วก็ 4 King ภาค2แล้วก็เรื่อง Red Life ครับ แล้วก็ Her for Cash ครับ
โฟคิงนี่เล่นเป็น
เล่นเป็นคนที่ชื่อว่ายาทเด็กบ้านครับ
อืม
เป็นหนัง อาชีวะครับ อาชีวะยุค 90 ครับผมบอกเล่าถึงเหตุการณ์
นะใช่ป่ะ
ว่าในช่วงนั้นนะครับ สี่โรงเรียนเนี่ยครับที่เป็นตัวตึงของยุคนั้นนะครับเขามีเรื่องกันเพราะอะไรทำไมถึงมีปัญหากัน แล้ว บริบทอะไรอย่างนั้นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
ก็ ไป ได้เล่นหนัง ด้วยเหตุผลอะไร
จริงๆมันเหมือนกับตอนที่ผมเล่าเรื่องยายครับที่มันมีรับสมัคร
อ่าอ่าอ่า
ร้องเพลงใช่ไหมครับอันนี้เหมือนกันเลยครับคือผมเล่น
อ่าอ่า
Facebook อยู่ครับ แล้วผมก็เลื่อนไปเรื่อยๆกำลังเบื่อครับตอนนั้นช่วงโควิดพอดีครับ
อ่า
ผมก็เลื่อนสักพักหนึ่งปุ๊บเด้งขึ้นมา เขียนว่ารับสมัครนักแสดงครับผมก็แบบว้าวมีอะไรทำแล้ว <laughs> เลยอยากลองครับลอง
เหรอ จะไปเป็นดาราเออ
อยากลองอยากลอง
ไปคอมเมนต์ของเขาด้วยนะครับ
ใช่
เอารูปตัวเองไปโพสต์คอมเมนต์ของเขา
ใช่ใช่
เออเออเออเนี่ยกำลังจะถามต่อทำไง
ผมก็เลยแบบเอาเห็นแล้วแบบอยากลองจังเลย
อืม
แล้วก็เลยถ่ายรูปครับแล้วก็ส่งลงไปในโพสต์เลยว่าเนี่ยอยากลองข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยก็พิมพ์อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยผ่านไป
อืม
2-3 วันครับส่งบทกลับมาให้เราได้ลองครับ ผมก็อ่านบทแล้วก็ไป cast พอไป cast ก็ได้มาครับ
ตอนนั้นดังหรือยังอ่ะ
ตอนนั้นเป็นที่รู้จักในฐานะนักร้องแล้วครับ
รู้ไหมว่าเขาเลือกเราไปเพราะ
ลุคครับ appearance หนึ่ง
ลุ คของเรา
ใช่ครับ
ยังไงเขาถึงเลือก
มันดูเถื่อนครับ
<laughs> นี่แหละ ก็กว่าจะเค้นออกมาได้คำนี้
มันดูเถื่อนนะครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ดูดิบดูแบบ น่าจะ แมทชิ่งกับตัวละคร ที่เขาวางไว้ครับแล้วก็บวกกับกิริยาที่ออกไป
ไม่ดูเด็ไม่ได้คิดว่า บิ๊กจะดูเถื่อนกลับกลายเป็นไม่รู้แต่ดูเท่ด้วยซ้ำไป
ครับ
แต่ว่า เขาอาจจะปั้นได้ด้วยบทเนาะคำพูดคำอะไรต่ออะไร
ครับครับ ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับ
คำสบถเยอะมาก
ใช่ใช่
สนุกไหมชอบไหมชอบมากกว่า
สนุกครับ
เลย
ผมชอบการแสดงตรงที่มันเหมือนกับว่าเราได้เป็นคนอื่นครับ
อืม
เหมือนเราได้ถอดความเป็นเราออกไปแล้วต้องสวมบทบาทเป็นตัวละครนั้นๆจริงๆนะครับ
อืม
มันทำให้เราได้เรียนรู้ว่าชีวิตของตัวละครตัวนั้นเป็นยังไงสำหรับผมอะผมเป็นคนชอบการเรียนรู้อยู่แล้วมันเลยยิ่งเปิดโลกมากๆเลยครับ
อืม แต่เหมือนว่าบิ๊กจะเป็นคนศิลปะมากกว่า
ครับ
นี่การแสดงก็เป็น
เป็นศิลปะครับ
performing art นะฮะ
ใช่ครับ
การเขียนดนตรีก็เป็นศิลปะ
ใช่ครับ
100%
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะ บอกกับพ่อแม่ หลายๆคนที่อาจจะมีลูกที่ชอบงานศิลปะ งานศิลปะขายกินได้ครับ ที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ก็คืองานศิลปะครับศิลปะ 100% แล้วก็ขายกินมา30ปีแล้วครับ30กว่าปีแล้ว ขายกินได้และคนนี้ก็ขายกินได้จริงๆงานศิลปะ 100% ก็ยังขายกินได้
ครับ
ไม่เราไม่ได้พูดถึงศิลปะว่าต้องเอาผ้าใบมาวาดรูปไม่
อืม อืม ใช่ครับคนเราชอบเข้าใจว่าศิลปะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างเดียวทั้งๆที่จริงๆการทำอาหารก็เป็นศิลปะการพูดกันวาทศิลป์ก็คือศิลปะเหมือนกันทุกอย่างคือศิลปะหมดเลย
อะไรอย่างนี้ ทุก ทุก ร้องเพลงศิลปะออกแบบฉากตัดต่อทุกอย่างเป็นศิลปะหมดเลย
ใช่ ครับ
ก็อยากจะพูดให้กับคนบนฟ้าก็คือคุณพ่อ ได้ฟังว่าเนี่ยลูกชายแต่พ่อได้เห็นเนาะเพราะว่า
ครับพ่อได้เห็นครับ
พ่อได้เห็น
ในช่วงคือคุณพ่อท่านป่วยหนักครับเป็นโรคไตมั่งโรคเบาหวานด้วยโรคความดันรวมกันหลายๆโรคครับแล้วในช่วงแบบ ช่วงตอนที่ผมเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาท่านก็ได้เห็นบ้างแล้วครับครับผม
เริ่มมีชื่อเสียง ท่านพูดอะไรอย่างไรบ้างไหมว่าในสิ่งที่พ่อ against มาโดยตลอดว่าไม่ต้องการให้ลูกไปเข้าไป เต้นกินรำกิน ร้องเพลงอะไร
คุณอาเชื่อไหมพ่อผมเปลี่ยนไปเลยครับหลังจากที่ผมหาเงินได้เขาเริ่มเปิดใจในการที่จะฟังมากขึ้นว่า อ๋อสิ่งนี้มันเป็นอันนี้นะอันนี้คืออันนี้คืออันนี้คือเนี่ยครับ ตอนแรกเหมือนเขาไม่เปิดใจเพราะว่าเขามองไม่เห็นภาพของการหาเงินจากสิ่งสิ่งนี้มันเป็นยังไงโมเดลธุรกิจในหัวเขามันบังอยู่ครับ แต่เราโตมาจากศิลปะครับ ผมก็อยากจะพิสูจน์ว่าแบบศิลปะเนี่ยความเพียวของอาร์ตเนี่ยมันก็สามารถทำให้เรามีชีวิตได้นะ อะไรเงี้ยครับ
พ่อได้ชมบ้างไหมสักคำหนึ่งหลังจากที่โอ้โหเลี้ยงแบบ
ผมว่าพ่อชมกับแม่ครับแม่ชอบมาบอกผมว่าพ่อภูมิใจแต่พ่อไม่เคยชมผมเลย
ใช่ไหม โอเค
ครับผมแล้วพ่อก็ชอบไปโม้กับเพื่อนครับ ครับก็มีเพื่อนพ่อมาเล่าให้ผมฟังว่าเขาภูมิใจในผมแต่ผมเองอะไม่เคยได้รู้เลยครับ
เฮ้ยไม่ได้เสียฟอร์มเสียฟอร์มพ่อจะมาชมก็ด่ามาตั้งแต่เด็กนะ
<laughs> ใช่
แล้วจู่ๆวันหนึ่งจะมาชมไม่ได้
ครับผมเข้าใจครับ
ชมกับคนอื่น
ผมเข้าใจ
ภูมิใจกับคนอื่น
ครับใช่ครับ
เนาะแต่ว่าเชื่อสิพ่อก็รู้แหละว่าพอเล่าพอพูดกับแม่แม่ก็ต้องไปพูดกับบิ๊กแหละ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับตอนเด็กอะครับเราก็ขี้น้อยใจอยากจะได้ยินพ่อพูดบ้างอย่างเงี้ยครับผมถ้าพ่อพูดเราคงจะชุ่มชื่นหัวใจ
เนื้อหาในชีวิตของบิ๊กเนี่ยถ้าจะเขียนเป็นเพลงมันเยอะมาก
อ๋อใช่ครับ
มันยาวมากจนถึงวินาทีนี้พอมองย้อนกลับไปเนี่ยเฮ้ยมันสอนอะไรเรา
มันสอนให้ be cautious ครับสอนให้เราต้องระแวดระวังรอบคอบอยู่เสมอแล้วก็ยังต้องเรียนรู้ต่อไปอีกครับ
ให้ระวัง
ครับ
เพราะฉะนั้นในสิ่งที่คุณพ่อเคย เคร่งครัดกับเรา
ครับ
นั่นก็สอนเราให้แข็งแรง
สอน ใช่ครับคือเขาไม่อยากให้ไปเจอไม้เรียวนอกบ้านครับ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าคนที่จะตีเราจากข้างนอกเขาจะตีเราแบบไหน พ่อก็เลยตีก่อนเลยดีกว่า
เออ
<laughs> คือถ้ารับหมัดพ่อได้อะเองรับหมัดได้ทุกคนแน่นอนอะไรอย่างนั้นมั้งครับ
อืม
สิ่งที่พ่ออยากสอน
อืม เป้าหมายของบิ๊ก ที่สุดแล้วคิดว่าเราจะไปถึงตรงไหน ฝั่งฝันของเราเนี่ยมันคืออะไรไหม
โอ้ ผมไม่อยากคิดเลยครับว่าผมจะไปถึงตรงไหน
อืม
ผมแค่คิดว่าผมจะทำวันนี้และพรุ่งนี้และมะรืนนี้ให้เต็มที่ในทุกๆครั้งแค่นี้ครับ
อืม
แล้วมันจะพาผมไปไหนอันนั้นเรื่องของเขาเลยเรื่องของโชคชะตา
แต่ เรื่องนั้นเหรอฮะ อือฮึทุกครั้งที่จับไมค์ไม่ต้องจับไมค์ก็ได้แค่เปล่งออกมาเป็นเพลงแล้วก็เห็นความสุขที่มันถ่ายทอดออกมาได้ดีตะกี้นี่บิ๊กซ้อมอยู่ 2-3 เที่ยวนะฮะคือซ้อมเสียงก่อนที่เราจะเริ่มบันทึกเพลงเอี๊ยดเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ก็ได้เห็นทันทีที่ร้อง ตอนนั้นซ้อม
ครับ
มันต้อง warm ใช่ไหม
ใช่ครับวอร์มเสียง
คนเราต้อง warm เสียงแค่ตอน warm เราก็เห็นเขามีความสุข
ครับ
คือมันเป็น passion จริงๆในชีวิตของบิ๊กนี่คือชีวิตทั้งชีวิตนะฮะจนกระทั่งถึงทุกวันนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ใช่ครับ 30ครับกำลังจะ31ครับ
กำลังจะ31นะฮะอายุยังน้อยยังโอ้โหยังไปได้อีกไกลเลย ขอให้จากนี้ต่อไปชีวิตปูด้วยกลีบกุหลาบจริงๆและต่อไปนี้นะครับ <laughs> เพราะว่าก็คือโอ้แฟนคลับมากมาย
ครับ ครับ
ชื่นชมเยอะแยะมากมายนะฮะ
ครับ
นี่แหละครับชีวิตของบิ๊กDGerrard ไบรอันเจอราร์ดอุกฤษวิลลี่บรอดดอนเกเบรียลครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 ENTERTAINMENT นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ